สวัสดีครับ คุณเคยรู้สึกไหม ว่าแค่เปลี่ยนมุมมองบางอย่าง ชีวิตก็ดีขึ้นได้แบบไม่น่าเชื่อ วันนี้ผมมีสาระดีๆมาฝากครับ หัวข้อคือ ปรับความคิด เพื่อชีวิตที่มีคุณภาพ เพราะบางครั้ง ชีวิตไม่ได้ต้องการการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แค่เราค่อยๆ ปรับวิธีคิด และพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน คุณภาพชีวิตของเราก็จะค่อยๆ ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืน ในตอนนี้ ผมได้คัด 12 แนวคิดสำคัญ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อช่วยให้คุณมองชีวิตได้ชัดขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น และสร้างพลังบวกให้กับทุกวันของคุณ ลองฟังให้จบนะครับ แนวคิดเหล่านี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล ข้อที่ 1 ฝึกตนให้เป็นคนใจสูง การเป็นคนใจสูง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฐานะสูงส่ง หรือการมีทรัพย์สินมากมาย แต่มันคือความสง่างามของจิตใจ คือการมีวุฒิภาวะ มีมุมมองที่กว้าง และนิ่งพอจะเผชิญทุกสถานการณ์ได้ด้วยสติ คนใจสูงไม่หวั่นไหวง่ายๆกับคำพูด หรือการกระทำที่กระทบใจ ไม่จำเป็นต้องโต้ตอบทุกอย่างด้วยอารมณ์ แต่เลือกใช้ เหตุผล และความเข้าใจแทน และเมื่อถึงเวลาต้องเลือก แม้ทางที่ผิดจะดูน่าล่อใจแค่ไหน คนใจสูงก็จะยังเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง พวกเขามีวุฒิภาวะทางอารมณ์ รู้จักให้เกียรติผู้อื่น แม้จะเห็นต่างกัน ไม่ตัดสินใครง่ายๆ แต่เลือกมองเห็นคุณค่าในตัวคน พูดง่ายๆคือ คนใจสูงคือคนที่คิดเป็น รู้ผิดชอบชั่วดี และใจสงบพอจะไม่หลงไปกับอารมณ์ชั่ววูบ และนั่นแหละครับ คือพลังเงียบที่สร้างความสัมพันธ์ดีๆ และชีวิตที่มีคุณภาพได้อย่างแท้จริง ข้อที่ 2 อย่าเป็นปลาตายที่ว่ายตามน้ำ คนเราถ้ายังมีลมหายใจ ก็ต้องมีช่วงเวลาที่เหนื่อยยาก และต้องดิ้นรนเป็นธรรมดา ชีวิตไม่อาจราบเรียบไปเสียทุกช่วง และนั่นคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เราเก่งและแกร่งขึ้น ลองนึกภาพปลาตัวหนึ่ง ที่ต้องว่ายทวนน้ำ มันเหนื่อย เจ็บปวด และอาจต้องยอมให้กระแสน้ำพัดไปบ้างในบางจังหวะ แต่มันไม่เคยละทิ้งเป้าหมาย ต่างจากปลาตาย ที่ปล่อยตัวไหลไปตามน้ำ ไม่มีแรง ไม่มีเป้าหมาย ไม่ว่าจะกระแสไหนพัดมา มันก็ลอยไปอย่างไร้ทิศทาง ดังนั้น จงอย่าเป็นปลาตายที่แค่ไหลไปตามกระแส แต่จงเป็นปลาที่รู้ว่า เมื่อไหร่ควรพัก และเมื่อไหร่ต้องว่ายต่อ เพราะชีวิตที่แท้จริงไม่ได้มีแค่สุขหรือแค่ทุกข์ แต่มันคือการเดินทางที่สลับกันไป และความหมายของชีวิตนั้นจะชัดเจนขึ้น เมื่อเรากล้าที่จะเลือกทางเดินของตัวเอง แม้ต้องว่ายทวนน้ำก็ตาม ข้อที่ 3 อย่าตะโกน อย่าตะโกนคำนี้ไม่ใช่แค่การห้ามเสียงดัง แต่มันคือคำเตือนที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก เพราะการตะโกน มักไม่ได้เริ่มต้นจากเสียง แต่มันเริ่มจากอารมณ์ที่ล้นเกิน การสื่อสารด้วยอารมณ์โกรธ หงุดหงิดหรือโมโห คือสัญญาณว่าเรากำลังปล่อยให้อารมณ์เป็นใหญ่ และสูญเสียการควบคุมตัวเองไปทีละนิด อย่าตะโกนในที่นี้จึงหมายถึง การฝึกใจให้นิ่ง ฝึกสื่อสารให้มีสติ เพราะการพูดอย่างสงบ มักส่งผลลึกและไกลกว่าการตะโกนออกไปด้วยความเดือดดาล การโวยวายไม่ได้ทำให้คนเข้าใจเรามากขึ้น แต่มักจะสร้างระยะห่างมากกว่าความเข้าใจ และที่สำคัญ มันแสดงว่าเราไม่ได้ฟังคนอื่นจริงๆ เมื่อเราตะโกน เรามักมุ่งแต่จะพูด โดยลืมไปว่าความเข้าใจเกิดจากทั้งการพูดและการฟัง เมื่อเรารู้ตัวว่าอารมณ์กำลังพุ่งขึ้น ให้หยุด นับ1 ถึง 10 ในใจ และถ้าได้ ให้เดินออกจากสถานการณ์นั้นสักครู่ เพื่อเรียกสติกลับคืนมา เพราะคนที่พูดน้อยแต่มั่นคง คนที่ใจเย็นแต่หนักแน่น จะเป็นคนที่ได้รับทั้งความไว้วางใจ และความน่าเคารพ ก่อนจะปล่อยให้อารมณ์พูดแทนเรา อย่าลืมหยุดและตั้งสติ เพราะในความสงบคือพลังที่แท้จริง ข้อที่ 4 จงมีกูรูอยู่ในใจ ทุกคนต่างมีกูรูซ่อนอยู่ในตัวเอง กูรูในที่นี้ไม่ได้หมายถึงใคร แต่คือเสียงเบาๆที่อยู่ในใจเรา เสียงของสัญชาตญาณ เสียงของประสบการณ์ และเสียงของปัญญาภายใน ที่คอยกระซิบบอกเราว่าอะไรถูก อะไรผิด อะไรใช่ หรืออะไรไม่ใช่สำหรับเรา ในวันที่ชีวิตสับสน เราอาจรู้สึกว่าต้องไปถามคนอื่น ต้องค้นหาใน Google หรือแม้แต่ถาม ChatGPT แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบบางอย่างอาจไม่อยู่ที่ใคร แต่อยู่ในตัวเรานี่แหละ แค่เรายังไม่ได้หยุดฟังมันอย่างจริงจัง การมีกูรูในใจ ไม่ใช่การปิดหูปิดตาไม่ฟังใคร แต่คือการเปิดใจรับทุกเสียง แล้วเลือกฟังด้วยวิจารณญาณ นำคำแนะนำภายนอก มาผ่านกรองของสติ และความรู้สึกภายใน เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครรู้จักชีวิตเราได้ดีเท่าตัวเราเอง เมื่อเราหัดฟังเสียงข้างใน ให้เกียรติความคิดและความรู้สึกของตัวเอง เราจะพบว่า ในวันที่โลกภายนอกดูมืดมน เสียงของกูรูในใจนี่แหละ จะนำทางให้เราเห็นเส้นทางข้างหน้า ได้ชัดเจนอีกครั้ง ข้อที่ 5 แก้ไขในเรื่องที่แก้ไหว เรื่องไหนเกินวิสัยก็ปล่อยไปก่อน ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และปัญหานับไม่ถ้วนที่เราต้องเผชิญในแต่ละวัน การพยายามแก้ไขทุกอย่าง ดูเหมือนเป็นเรื่องดี แต่ถ้าเราทุ่มเทเกินไปกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม สุดท้าย เราอาจกำลังสร้างความทุกข์ให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว สิ่งสำคัญคือ แก้ในสิ่งที่แก้ได้ คือการใช้สติ ใช้ความพยายามและใช้พลังอย่างเต็มที่ เพื่อจัดการสิ่งที่อยู่ในมือเรา ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การปรับความคิด หรือการหาทางออกอย่างสร้างสรรค์ กับสิ่งที่เราควบคุมได้จริง แต่ในทางกลับกัน เรื่องไหนเกินวิสัย ก็ปล่อยไปก่อน ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพราะเราเข้าใจ ว่าโลกนี้ไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นไปตามใจเราทุกเรื่อง การแบกเรื่องที่เกินกำลังไว้บนบ่า จะทำให้เราหนักโดยไม่จำเป็น การปล่อยวางไม่ใช่การหลีกหนี แต่คือการเคารพความจริงของชีวิต เลือกที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และหันมาใส่ใจพลังของตัวเองกับสิ่งที่เราทำได้ตรงหน้า บางครั้ง ความสุขไม่ได้มาจากการแก้ปัญหาทุกอย่างให้จบ แต่เกิดจากการรู้ว่า เมื่อไหร่ควรสู้ และเมื่อไหร่ควรวาง เมื่อเรารู้จักจังหวะนี้ได้ ใจเราก็จะสงบขึ้น และมีพลังสำหรับสิ่งที่สำคัญกว่าเสมอ ข้อที่ 6 อย่าเอาใจไปติดกับอดีต อย่าโยนชีวิตไปอยู่ในอนาคต คำกล่าวนี้เตือนเราถึงสิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง นั่นคือการมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง อดีตมีไว้เพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อจองจำ หลายครั้งที่เรายังเฝ้านึกถึงเรื่องราวที่ผิดพลาด หรือเสียดายสิ่งที่ไม่อาจย้อนคืน แต่ยิ่งเราหมกมุ่นอยู่กับอดีตเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งหนักและชีวิตก็ยิ่งติดอยู่ที่เดิม ขณะเดียวกัน การโยนชีวิตไปอยู่ในอนาคต หมายถึงการใช้เวลาไปกับความกังวลการคาดหวัง หรือฝันลมๆแล้งๆกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แน่นอนครับการวางแผนอนาคตเป็นสิ่งดี แต่ถ้าเราหลงไหลอยู่กับภาพวันพรุ่งนี้ โดยไม่ใช้ชีวิตกับวันนี้ เราก็จะไม่มีวันเจอกับความสุขที่แท้จริงเลย ความสุขไม่ได้อยู่ในอดีตที่ผ่านไปแล้ว และก็ไม่ได้อยู่ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่อยู่ตรงนี้ อยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในช่วงเวลาที่คุณกำลังฟังคลิปนี้ อยู่ในแสงแดดยามเช้า รอยยิ้มของใครบางคน หรือแม้แต่ในความสงบระหว่างความวุ่นวาย บางทีเราควรหยุดไล่ตาม และหันกลับมาอยู่กับสิ่งที่มี อยู่กับคนที่อยู่ข้างเรา อยู่กับความสุขเล็กๆที่มีอยู่แล้ว เมื่อเรายอมอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง เราจะรู้ว่าเราไม่ต้องไปไหนไกล เพื่อจะพบความหมายของชีวิต ข้อที่ 7 เจียดเวลาอันน้อยนิด ให้ความคิดได้เว้นวรรค บางครั้งสิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่คำตอบ ไม่ใช่ความสำเร็จ แต่คือความว่างเล็กๆสักช่วงหนึ่ง การเจียดเวลาให้ความคิดได้เว้นวรรค คือการสร้างพื้นที่ว่างในใจ เพื่อให้เราหยุด ได้หายใจลึกๆ และปล่อยให้ความคิดได้คลายตัวจากความวุ่นวายทั้งหลาย เราอาจจะทำได้ง่ายๆ ด้วยการอยู่กับลมหายใจสักครู่ หรือปล่อยให้ตัวเองอยู่ในความเงียบ โดยไม่ต้องรีบทำอะไร เพียงแค่นี้ ก็ช่วยให้จิตใจเริ่มผ่อนคลาย ช่วยให้เรามองเห็นปัญหาอย่างชัดเจนขึ้น และเข้าใจคนรอบข้างมากขึ้นด้วย ในความเงียบ เราจะได้ยินเสียงของตัวเอง เสียงของคำถามที่ค้างคา เสียงของความรู้สึกที่แท้จริง เสียงของความคิดที่ยังไม่ได้รับการไตร่ตรอง เหมือนต้นไม้ที่ต้องการน้ำ ความคิดของเราก็ต้องการการพักบ้างเช่นกัน และเมื่อได้พัก มันจะเติบโตได้อย่างมั่นคงงอกงามและแข็งแรง คุณอาจลองใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวัน เวลาที่คุณเริ่มคิดว่าตัวเองรู้ดีไปหมด เวลาที่คุณโกรธ หงุดหงิด หรือไม่พอใจใครบางคน หรือเวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อยจนอยากจะระเบิด หยุดสักครู่ให้ความคิดได้เว้นวรรค แล้วคุณจะพบว่า ในความเงียบงันนั้น มีคำตอบบางอย่างซ่อนอยู่เสมอ ข้อที่ 8 วางเฉยในสิ่งที่ควรวาง ไม่ได้แปลว่าเราจะเพิกเฉยหรือเฉยชาทุกอย่าง แต่คือการใช้สติรู้ ว่าเรื่องใดควรเข้าไปมีส่วนร่วม และเรื่องใดควรปล่อยวาง เพื่อรักษาทั้งพลังใจ และคุณภาพชีวิตของเราเอง การวางเฉยอย่างมีสติ คือศิลปะของการรู้เท่าทันขอบเขตของตัวเอง และเคารพขอบเขตของผู้อื่น มันไม่ใช่ความใจดำ แต่คือความเข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกเรื่องคือภาระของเรา ไม่ใช่ทุกปัญหาต้องได้รับการแก้ไขจากเรา ไม่ใช่ทุกคนต้องการให้เรายื่นมือเข้าไปช่วย เพราะในบางครั้ง การยื่นมือโดยไม่ได้ถูกขอ ก็อาจทำให้เรากลายเป็นผู้รุกล้ำ มากกว่าผู้ช่วยเหลือ และที่สำคัญคือ มันอาจทำให้เราลืมหน้าที่ของตัวเอง ดังนั้น การวางเฉยคือการรับผิดชอบตัวเองให้ดี ก่อนจะพยายามแบกรับผู้อื่น และยังเป็นการรู้จักปกป้องสุขภาพจิตของตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายที่เรารับรู้ได้ทุกวัน ไม่จำเป็นต้องรับมาทุกเรื่อง สรุปง่ายๆก็คือ วางเฉยเมื่อควรวาง รับผิดชอบเมื่อควรรับผิด และไม่ฝืนแบกในสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา เพราะความสุขเรียบง่ายนั้น มักเริ่มจากใจที่รู้จักปล่อยวางอย่างพอดีครับ ข้อที่ 9 เคารพความเป็นส่วนตัว เพราะในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกันตลอดเวลา เรามักเผลอละเมิดพื้นที่ส่วนตัวของผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด เช่นคู่รัก คนในครอบครัว หรือเพื่อนสนิท ความรักและความใกล้ชิด ไม่ใช่ใบอนุญาตให้บุกรุกชีวิตกัน และการเคารพพื้นที่ส่วนตัว ไม่ได้หมายถึงการห่างเหิน แต่คือการให้เกียรติในความเป็นมนุษย์ของกันและกัน ทั้งในเรื่องความคิด ความรู้สึก เวลา และการตัดสินใจ ความรักหรือความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ใช่การอยู่แนบชิดตลอดเวลา แต่คือการยืนอยู่เคียงข้างกันอย่างมั่นคง ในพื้นที่ของตัวเอง การเคารพความเป็นส่วนตัว คือการไม่สอดรู้เกินขอบเขต การไม่คาดคั้นคำตอบในเรื่องที่อีกฝ่ายยังไม่พร้อมพูด การไม่ใช้ความใกล้ชิดเพื่อควบคุม การให้โอกาสให้อีกฝ่ายได้อยู่กับตัวเอง ไม่ใช่แค่กับคู่รัก แต่กับทุกคนในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนในครอบครัว เพราะเมื่อเรารู้จักเคารพพื้นที่ของคนอื่น เราก็จะได้รับการเคารพกลับเช่นกัน และความสัมพันธ์ที่อิงบนพื้นฐานของความเข้าใจแบบนี้ คือความสัมพันธ์ที่เติบโตได้ในระยะยาวครับ ข้อที่ 10 คบค้ากับคนคิดบวก เป็นกฎที่ฟังดูง่ายแต่ทรงพลังมาก เพราะคนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วย มีอิทธิพลต่อความคิดและพลังชีวิตของเรามหาศาล คนคิดบวกไม่ใช่คนที่มองโลกในแง่ดีจนหลอกตัวเอง หรือเพิกเฉยต่อปัญหา แต่คือคนที่ยอมรับความจริง พร้อมกับเลือกตอบสนองต่อสิ่งนั้นอย่างมีสติ มีพลังและมีความหวัง ในวันที่เราท้อแท้ คนแบบนี้จะไม่พูดแค่ว่า ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่เขาจะพูดว่า มันแย่ก็จริง แต่เธอยังไปต่อได้นะ เดี๋ยวเราค่อยๆคิดกัน การอยู่ใกล้คนที่คิดบวกทำให้เราค่อยๆเรียนรู้วิธีมองโลกใหม่ จากการโฟกัสที่ปัญหา ไปสู่การมองหาทางแก้ จากการจมอยู่กับความกลัว ไปสู่การลงมือทำแม้ยังไม่พร้อม คนเหล่านี้อาจไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จที่สุด แต่พวกเขามักเป็นคนที่มีพลังบางอย่าง ที่ทำให้เราอยากลุกขึ้นสู้ อยากเป็นคนที่ดีขึ้น อยากพัฒนาไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเลือกได้ จงเลือกอยู่ใกล้คนที่ทำให้คุณรู้สึกอยากใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่อยู่ไปวันๆ และในขณะเดียวกัน เราก็สามารถเป็นคนนั้น ให้กับคนอื่นได้ด้วย คนที่คิดบวกอย่างมีสติ ไม่หลอกตัวเอง และพร้อมจะพยุงกันไป บนเส้นทางชีวิตที่ไม่ง่ายแต่ก็ยังมีแสงอยู่เสมอ ข้อที่ 11 อย่าเอาปมด้อยของตัวเองไปทิ่มแทงคนอื่น เป็นกฎที่ทั้งลึกซึ้งและจริงจัง เพราะมันแตะใจหลายคนแบบไม่รู้ตัว บางครั้งเราทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะเขาผิด แต่เพราะเขาไปแตะจุดที่เรายังไม่หายดี เช่น เราอาจเคยถูกดูถูกว่าไร้ค่า จนเมื่อเห็นใครประสบความสำเร็จ เรากลับรู้สึกหงุดหงิดโดยไม่มีเหตุผล หรือเราเคยรู้สึกว่าไม่มีใครรัก พอเห็นคนอื่นมีความรักดีๆ เรากลับพูดประชดประชันหรือบั่นทอนเขา นั่นคือปมในใจ ที่กลายเป็นหนามแหลมทิ่มแทงคนอื่น และย้อนกลับมาทิ่มแทงเราเองด้วย แต่คนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง จะรู้จักแยกแยะว่า ความเจ็บปวดของฉัน ไม่ใช่ความผิดของใคร และเขาจะไม่โยนความบอบช้ำของตัวเองไปทำให้คนอื่นเจ็บ ถ้าเรารู้ตัวว่ามีบางอย่างที่ยังค้างในใจ ยังเจ็บ ยังฝังลึก แทนที่จะหาทางระบายผ่านคำพูดประชด การเหน็บแนม หรือการดึงคนอื่นลง เราควรหันกลับมาเยียวยาตัวเองให้หายดีเสียก่อน เพราะคนที่มีความสุขในใจ จะไม่รู้สึกจำเป็นต้องทำร้ายใคร ท้ายที่สุดครับ คนที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่คนที่ไม่มีปมเลย แต่คือคนที่ไม่ปล่อยให้ปมในใจควบคุมชีวิต และไม่ให้มันไปทำลายคนอื่น เขาใช้ปมนั้นเป็นแรงบันดาลใจในการเติบโต และกลายเป็นคนที่สร้างแสงสว่างให้กับคนรอบข้าง แทนที่จะโยนความมืดออกไปให้คนอื่นรับแทน ข้อสุดท้ายข้อที่ 12 ครับ เลือกวิธีปูเตียงให้ตัวเองหลับสบาย เป็นคำเปรียบเทียบที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการนอน แต่คือการอยู่กับตัวเองอย่างสงบได้ หลังจากผ่านเรื่องราวต่างๆมาทั้งวัน เตียงในที่นี้ คือผลลัพธ์ของการกระทำในแต่ละวัน เราแต่ละคนต่างก็ปูเตียงชีวิตด้วยการเลือกคิด พูด ทำ บางวันเราปูมันด้วยความใจร้อน ความไม่ซื่อสัตย์ หรือการเอาเปรียบคนอื่น พอตกกลางคืน ต่อให้เตียงนุ่มแค่ไหน เราอาจนอนกระสับกระส่ายไม่สบายใจ เพราะในใจเรารู้ดีว่าเราได้ทำสิ่งที่ไม่ควรลงไป ในทางตรงกันข้าม ถ้าวันไหนเราได้พูดดี ทำดี แม้เหนื่อย แม้เจออุปสรรค แต่ถ้าเราทำเต็มที่ด้วยความตั้งใจ และซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเอง เตียงที่เราปูไว้จะนุ่มและสงบ เราจะหลับได้อย่างสบาย โดยไม่มีอะไรให้ต้องค้างคาใจ นี่แหละคือชีวิตที่ควรค่าแก่การใช้ ไม่ใช่เพราะมันไม่มีปัญหา แต่เพราะเราวางใจได้ว่าทุกอย่างที่เราทำ เราทำดีที่สุดแล้ว และในเช้าวันใหม่ เตียงที่เราปูไว้เมื่อวาน จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เราลุกขึ้นมาปูใหม่ ด้วยความตั้งใจที่ดีอีกครั้ง ชีวิตคือการปูเตียงซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆวัน และเราเลือกได้เสมอว่า จะปูมันอย่างไร เพื่อให้เรานอนได้อย่างเป็นสุข และตื่นขึ้นมาอย่างมีคุณค่าในวันต่อไป และก่อนจะแยกย้ายกันไปในตอนนี้ ผมขอทบทวน 12 ข้อ แห่งการฝึกใจเบา ที่เราได้ร่วมเดินทางกันมาตลอดทั้งตอนครับ 1. ฝึกตนให้เป็นคนใจสูง จงมีจิตใจที่สง่างาม มีวุฒิภาวะ ให้เกียรติ และรู้จักผิดชอบชั่วดี 2. อย่าเป็นปลาตายที่ว่ายตามน้ำ ชีวิตที่มีลมหายใจ ต้องกล้าทวนกระแส และเลือกเส้นทางของตัวเอง 3. อย่าตะโกน ใช้สติและความสงบ เป็นพลังแห่งการสื่อสาร 4. จงมีกูรูอยู่ในใจ เราทุกคนมีแหล่งปัญญาภายในตัวเองเสมอ แค่ต้องตั้งใจฟัง 5. แก้ในเรื่องที่แก้ไหว เรื่องไหนเกินวิสัยก็ปล่อยไปก่อน เพราะการปล่อย คือการรักษา 6. อย่าเอาใจไปติดกับอดีต อย่าโยนชีวิตไปในอนาคต อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะความสุขมีอยู่ตรงหน้า 7. เจียดเวลาอันน้อยนิด ให้ความคิดได้เว้นวรรค หยุดพักเพื่อทบทวน เพื่อให้ใจมีพื้นที่หายใจ 8. วางเฉยให้เป็น อย่าพยายามเป็นฮีโร่ของทุกคน ถ้าตัวเองยังเอาตัวไม่รอด 9. เคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น เพราะระยะห่าง คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืน 10. คบค้ากับคนคิดบวก ให้พลังของความหวัง เป็นสิ่งแวดล้อมของใจเรา 11. อย่าเอาปมด้อยของตัวเองไปทิ่มแทงคนอื่น คนที่มีความสุขยินดีกับผู้อื่นได้โดยไม่ต้องลดใคร 12. เลือกวิธีปูเตียงให้ตัวเองหลับสบาย ทุกการกระทำในวันนี้ จะกลายเป็นที่นอนของเราในคืนนี้ ทุกข้อคือแนวทางในการปรับใจ เพื่อชีวิตที่สงบขึ้น เบาขึ้น และสุขขึ้น แม้บางเรื่องอาจไม่ง่ายที่จะเปลี่ยนในทันที แต่อย่างน้อย ถ้าเราได้เริ่มต้น ก็เท่ากับเราได้เลือกชีวิตที่เราปูไว้เอง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตรงนี้ ขอให้คืนนี้คุณนอนหลับอย่างเป็นสุข บนเตียงที่คุณปูไว้ด้วยมือและหัวใจของตัวเองครับ หวังว่าสาระดีๆในตอนนี้ จะเป็นประโยชน์และช่วยเติมพลังใจให้กับคุณผู้ฟัง ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตได้นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเราจะได้พบกันอีกครั้ง พร้อมเรื่องราวดีๆในตอนหน้า วันนี้ ขอให้คุณพักผ่อนอย่างมีความสุข และใช้ชีวิตอย่างเบาใจ สวัสดีครับ